อ้ายอ้าย เจ้าอย่าจับมือข่อยโดนหลายผู้บ่าวข่อยสิด่า ขอเสียงคนที่มีความรักหน่อยค่ะ ความรักเป็นสิ่ง ลำโพงก็ยังไม่สามารถคีเลยเอาจริง ขออนุญาตให้ทุกท่านเซลฟี่ขึ้นมาเลยนะคะแอนอาจจะไม่ได้ถือให้ทุกคนเพราะว่ามันคงไม่ไหวเนาะนะคะให้ทุกคนถ่ายขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะนั่งแอคสวยๆให้ถ่าย จริงๆไม่มีใครเห็นนะท่าเนี้ย โอ้ยก็แซวๆกันไปนะคะ ขอดูเอวสาวๆที่อยู่ที่นี่ได้ไหมคะวันนี้ มาประชันกันสักนิดกับทีมงานของอรดีแดนหน่วยที่สอง หน่วยแรก ให้มันอยู่ขอนแก่นก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ก็อยู่ชัยภูมิ วันนี้ถ้าเป็นโซนภาคกลางก็จะมีมากหน้าหลายตามากยิ่งขึ้นแต่ก็เป็นทีมงานเดียวกันนะคะ อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกันสำหรับคุณป้าคนนี้ก็เป็น <laughs> ป้า <laughs> โอ้แก้วแตกเลยอ่ะ <laughs> รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่เป็นเสียงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวประเทศไทยครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสาร คนรอนี่หนอเป็นห่วงใย ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวก็คึกอยากบรรเลงอาการเป็นจังหวะเป็น สิแล้วเป็น อีกแล้วเรา